สวัสดีครับ อาจารย์เจี๊ยบ นะครับ วันนี้จะ มาขอ เล่า เชิง แนะนำ สำหรับเพื่อนเพื่อนเพื่อน YouTube เพื่อนเพื่อนเฟซ นะครับ ให้รู้ อีกหนึ่งวิธีที่จะ ทำให้เราลดความร้อน ใน แวดล้อม ที่อยู่อาศัยของเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ เราทำยังไงนะ ผมทำยังไงนะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับ เราจะต้อง เข้าใจ สภาพ แวดสภาพแวดล้อม ที่เราอาศัยอยู่ก่อนนะครับ อย่างผมเนี่ยครับผมอยู่คอนโดมิเนียม ผมอยู่ชั้นกลางๆนะครับกลางๆนะครับคอนโดผมมีอยู่สิบห้าชั้นผมอยู่ชั้นกลางๆนะครับก็ คนมันก็จะ โดนไอแดดนะตอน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 กลางวันนะครับจะค่อนข้างร้อนนะครับ ถ้าถ้าตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรง นอกชานของคอนโดมิเนียมนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังของห้องผมนะครับนอกชานของคอนโดของห้องผมนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณเกือบเก้าโมงเช้า นะครับอากาศก็ตรงที่ผมนั่งเนี่ยก็เริ่มเริ่มจะ ร้อนเริ่มจะระอุแล้วนะครับแล้วก็มันก็จะร้อนมากเมื่อ ประมาณบ่ายๆนะบ่ายๆนี่จะร้อนร้อนมากๆนะครับซึ่งก็ตามที่กรมอุตุ บอกมานะครับก็ อยู่ประมาณสี่สิบองศา นะครับ แล้วก็จะก็อุณหภูมิก็น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะสามสิบแปดถึงสี่สิบองศานะครับตอน บ่ายบ่ายสามช่วงช่วงบ่ายบ่ายบ่ายสามช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดคนสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะครับอยู่คอนโดมิเนียม อันนี้ ผมใช้วิธีอย่างไรผม ผมอยู่อยู่ที่ห้องอย่างได้อย่างไรโดยที่ผมไม่เปิดเครื่องปรับอากาศแล้วก็อยู่ได้สุขสบาย โดยที่ไม่ไม่ไม่ร้อนนะนะครับไม่ร้อนนะอยู่ได้สุขสบาย นะครับ ผม ผมจะอธิบายนะจริงๆผมไม่ ไม่ไม่อยากเขียนบอร์ดนะ นะสุดท้ายก็ต้องเขียนบอร์ดนะครับ ไม่งั้นก็จะมองไม่เห็นภาพ โอเคเดี๋ยวผมจะวาดโครงสร้างของคอนโดมิเนียมแล้วเดี๋ยว ห้องผมนะครับ ห้องผมก็จะเป็น พื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับอันนี้ทางเดินส่วนอันนี้คือก็เป็นประตู ประตูเข้า แล้วก็มี ประตูออกด้านหลัง ขอโทษนะครับ อันนี้แบ่ง นะครับแล้วก็ประตูออก นอกฉากนะครับผมก็จะนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะตอนเช้าๆนะครับ นี่ตอนกลางวันเนี่ยนะครับตอนกลางวันเนี่ยอันนี้คือภายนอก นี่ในห้อง นะครับตอนกลางวันนะครับ ภายนอกอุณหภูมินะครับตรงนี้ก็อยู่สี่สิบองศา สี่สิบองศาสี่นะครับ มา ตรงนี้ ตรงตรงนี้ก็จะหลบแดดหน่อยนะครับก็จะหลบแดดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับก็อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบเจ็ด องศาสี่ นะสามสิบเจ็ดองศาสี่นะครับ นั้น ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สำหรับห้องผมตรงนี้นะครับก็จะ เห็นไหมครับก็จะมีหน้าต่างมีหน้าต่างนะครับ ผมเปิดหน้าต่างนะครับ ดูนะครับ สมมติผมผมตรงหน้าต่างนี้ผมเปิดนะครับผมเปิดหน้าต่างออกนะครับ นะลมก็จะเข้าออกได้นะครับนั่นก็หมายความว่า ผมก็จะดูดดื่ม ลม อุณหภูมิภายนอกซึ่งสามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดองศา เข้ามาสู่ในห้องนะมามาผสมในห้องในห้องผมก็จะอยู่อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดองศา หรือ น้อยกว่าไม่เกินนะครับหรืออาจจะสามสิบสี่ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น ลมลมนอกผสมลมในนะครับ มันก็จะทำให้ผมร้อนนะครับจะทำให้ผมร้อนผมเปิดพัดลมก็ ลม ลมจากพัดลมก็จะเป็นลมร้อนลมร้อนเข้ามาปะทะตัวผมนะครับซึ่งมันก็จะไม่เกิดความสบายนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีของผมนะครับ กระจกบานเนี้ยนะครับกระจกบานเนี้ยผมก็จะปิดประตูผมก็จะปิด นะครับตอนกลางวันนะครับผมปิดหมดเลยนะครับผมปิด นะครับ นะครับผมปิดประตู ปิด ปิดปิดกระจกปิดปิดปิดหมดเลยนะครับปิด อุณหภูมิข้างนอกสามสิบเจ็ดองศานะครับ มันก็จะเข้ามาสู่ในห้องผมไม่ได้นะครับแล้วในห้องผมมันก็จะเย็นกว่าอุณหภูมิในห้องผมเนี่ยภายในห้องว่าในห้องผมไม่โดนแดดนะครับไม่โดนแดดอุณหภูมิผมจับอยู่แล้วนะอุณหภูมิภายในห้องผมก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อ เอ่อยี่สิบเก้าองศา เห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหมครับ สามสิบเจ็ดองศากับยี่สิบเก้าองศาผมปิด หน้าต่างผมปิดประตู นะครับแล้วก็ อุณหภูมิภายในห้องผมอยู่เหลืออยู่ยี่สิบเก้าองศายี่สิบเก้าองศานะครับก็ผมเปิดพัดลมลมที่ได้จาก พัดลมมันก็ไม่ได้เป็นลมลมลมร้อนนะครับก็เป็นลมปกติลม สบายๆนะครับอุณหภูมิในร่างกายของเรานั้นก็อยู่ที่สามสิบหกองศานะครับในร่างกายเราอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า องศา นะครับซึ่งอุณหภูมิในร่างกายเรามันมากกว่าอุณหภูมิภายนอก บริเวณรอบตัวผม แล้วก็จะทำให้ผมรู้สึกอยู่สุขอยู่สบายนะครับอยู่สบายโดยที่ผมไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศ นะครับนี้ถ้าหากว่าเรารู้สึกอึดอัดนะครับเราก็เปิดเครื่องปรับอากาศได้เปิดเครื่องปรับอากาศของเรานะครับก็ปรับไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดองศา แล้วก็มี พัดลมเปิดเบอร์หนึ่งสายช่วยจะทำให้เราอยู่ได้สบายๆโดยที่ค่าไฟก็ไม่ ไม่เยอะนะครับค่าไฟผมนะครับ เครื่องปรับอากาศผม หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ ผมเปิดตอนที่ผมรู้สึกว่ามัน มันมันอึดอัดมันเหนอะหนะ นะครับโดยที่ผมตั้งเครื่องปรับอากาศผมไว้ที่ยี่สิบแปดองศา แล้วก็ใช้พัดลมเบอร์หนึ่งสาย นะครับ ค่าไฟผมนะครับแต่ผมไม่ได้เปิดตลอดนะครับเปิดเป็นช่วงๆที่ผมอึดอัดพออุณหภูมิภายในห้องมันเย็นผมก็ปิด นะครับผมก็ปิดนะครับผมก็ใช้วิธีแบบนี้ตลอดนะครับค่าไฟผมจากตอนตอนที่เดือน ทุกๆเดือนที่ผมเสียค่าไฟผมเดือนนึงก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับผมใช้ใช้ใช้ไฟไม่เยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าของผมในห้องผมนะครับไฟส่องสว่างผมก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี หมด ทั้งทั้งห้องนะทั้งหลังเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับมันก็จะประหยัดประหยัดไฟนะครับ ก็ค่าไฟเดือน เดือนเมษาที่พีคที่สุดเนี่ยที่ผมเปิดเครื่องปรับอากาศทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะเยอะที่สุดนะครับค่าไฟผมก็อยู่ที่สี่ร้อยเศษนะครับสี่ร้อยเศษ นะครับในขณะที่ เพื่อนบ้านผมข้างห้อง ค่าไฟเขาอยู่ขึ้นไป สามพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็ก็ด้วยผมใช้วิธีนี้แหละครับนะครับก็ แต่ก่อนนะก็ก่อนที่ผมจะมาอธิบายเรื่องจะมาแนะนำพวกเราให้ พวกเราได้ทราบนะครับแต่ก่อนผมก็เปิดหน้าต่างในตรงเนี้ยหน้าต่างหลังเปิดประตูกลางวันผมเปิดเพื่อให้ลมมันถ่ายเทเพื่อให้ ระบายความร้อนเพื่อให้มันเย็น แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ครับมันร้อนมากขึ้นอีกนะครับมันร้อนมันร้อนกว่าเดิมอีกเพราะว่า อากาศจากข้างนอกนะอากาศจากภายนอกเนี่ยเข้าไป เข้าไปในห้องผมซึ่งอากาศจากภายนอกมันร้อนกว่าในห้องผมนะครับมันอยู่ที่สามสิบแปดองศาอยู่ที่สี่สิบองศามันร้อนกว่าในห้องผมอีกนะครับมันก็ทำให้ห้องผมอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแล้วผมก็เลยปิดนะจ๊ะ ปิดกระจก หน้าต่างปิดประตู วัดอุณหภูมิอุณหภูมิห้องผมเย็นกว่าข้างนอกนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด อยู่ที่ ยี่สิบแปดซึ่งมันอยู่ได้สบายอุณหภูมิแบบนั้นอยู่ได้สบายซึ่งข้อแตกต่างนะข้อแตกต่างนะครับผมก็ลองดู ผมนะครับที่ผมปิดประตูปิดหน้าต่างเสร็จแล้วสัก ชั่วโมงหรือสองชั่วโมงอะไรเงี้ย นะครับวัดอุณหภูมิภายในห้องผมแล้วก็เปิดประตูมาวัดอุณหภูมิ ที่นอกระเบียงห้องผม อุณหภูมิต่างกันอยู่ที่วันสามองศาสี่องศา นะครับนั่น นั่นคือวิธีแค่ว่าก็คือคอนโดมิเนียมนะมันเป็นเป็นตึกตึกทึบนะเป็นตึกทึบซึ่งมัน โครงสร้างของคอนกรีต เสริมเหล็กเนี่ยที่มันก่อมันเนี่ยมันก็สามารถกันความร้อนได้ครับนะกันความร้อนจากภายนอกเข้าไปหาข้างในนะครับมันก็จะให้ภายใน อุณหภูมิจะไม่ร้อนเท่าข้างนอกนะครับ นั้นก็ พวกเราถ้าชีวิตคอนโดใครอยู่ในคอนโดนะครับก็ลองลองลองทำ วิธีผมดูนะครับถ้ามีหน้าต่างปิดหน้าต่างไม่ให้อากาศข้างนอกเข้าไปเลยนะครับปิดหน้าต่างปิดประตูนะครับแล้วเราอยู่ข้างในห้องนะครับเราเปิดพัดลมเราอุณหภูมิเราข้างในห้องจะเย็นกว่าข้างนอกนะครับแล้วก็ เราจะ อยู่กับห้องได้สบายกว่านะสบายกว่านะครับ อลองลองลองไปทำดูนะครับนะก็คือ อีกอย่างนึงก็ขอ ออกตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือแต่ละพื้นที่มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับคอนโดมิเนียมถ้าอยู่ใครอยู่ชั้นบนสุดนะครับอันนั้นก็คือแก้อะไรไม่ได้นะครับว่าบนสุด ดาดฟ้าก็คือบนสุดเราอยู่บนหลัง เพดานห้องเราก็คือหลังคานะครับรับไอร้อนจากดาดฟ้าเต็มๆอันนั้นก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้นะครับช่วยอะไรไม่ได้นั้นนั่นอาจอาจจะอีกกรณีอีกเคสหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับนะครับก็หวังว่า ข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ค่าไฟกำลังแพงหรือคนในชีวิตชีวิตคอนโดที่ ไม่อยากเสียค่าไฟแพงๆแล้วก็ได้อยู่ในห้องเย็นๆสบายๆลองไปทำดูนะครับลองดูนะครับขอบคุณนะครับ